ในที่สุดเราก็กลับมาจนได้ พักหน่อยดีกว่า อืม เพิ่งทราบข่าวมานะเนี่ย ว่าท่านเอนเดอร์ส่งสารอะไรมาบางอย่าง นี่สิ เขาบอกให้เราทำอย่างนี้สินะ ที่เหลือแค่ ส่งไอ้เจ้าสิ่งนี้ไป และเอา โอ้ไม่ใช่ เพิ่งดูเนี่ย นี่ไง ได้ละ ยังไม่พอ ฉัน ยังไม่สามารถกลับไปหาท่าน Ender Dragon ได้ แต่ท่านก็ส่งข่าวมาบอกว่า ท่านยังมี ว่าให้ลองสร้างร่างโคลนของท่านจากการใช้ แบบนี้ จะลองสร้างดู มันน่าจะได้ผลนะนะ เอาละ ฮ่าฮ่า เริ่มตื่นเต้นแล้วสิ ส่งเจ้าสิ่งนี้กลับไปให้ท่านด้วย นี่ไงไข่มังกร เป็นไข่ของท่านสินะ ไม่เห็นมีอะไร แปลก แค่ต้องชะลอการเติบโตของไข่ วุฟ ต้องรีบกลับไปเอาไอ้สิ่งของพวกนั้นแล้วสิ เอาเจ้าสิ่งของพวกนี้มาใช้ หนังสือที่ท่านส่งมาให้ ขอบคุณ แต่ใช้ไม่ค่อยได้ ส่งลูกธนูนี้ไปให้ท่าน เอาล่ะส่ง ได้เวลาสร้าง ท่านขึ้นมาแล้ว ต้องชะลอสินะ ถึงอายุไขมันจะไม่ดีพอ แต่การทดลองนี้อาจผิดพลาด ซึ่งฉันจะลองดูใหม่ แต่บล็อกพวกนี้ก็อันตรายด้วยสิ มีวิธีละ คือแค่ บล็อกนี่อันตรายมาก เอาละ ขั้นตอนพวกนี้ ต้องทำอย่างใจเย็นที่สุด <laughs> เสียวจริง โอ้ย โตไว ไวนะเจ้าไข่น้อย เฮ้อ ก็เหนื่อยอยู่เหมือน กันนะกับการผจญ ภัยอ่ะแต่อดีตบอสคงรู้เรื่องนี้ดีที่สุด เฮ้ย The Winter เครียดแค้นอะไรอยู่งั้นเหรอ แก จะฆ่าฉันสินะ ใช่เลย ฉันไม่ได้มาเพราะเรื่องนี้ เรื่องอะไร ถ้าฉันเอ่อ ขนย้าย ถ้าไม่ติด ที่ว่าท่านสั่งให้ฉันเนี่ย ห้ามทำให้แกตายนะ แกคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แกแน่ใจอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ใช่ เพราะฉันจะสร้างสิ่งที่แกชอบที่สุดยังไงล่ะ หมายความว่ายังไง นี่แกยังคิดไม่ออกอีกเหรอ ว่าอะไรที่แกชอบที่สุดอะ สิ่งที่แกเคยใช้ต่อสู้กับผู้สร้างโลกใบนี้ อย่าบอกนะว่า ใช่ สิ่งนั้นนั่นแหละ ฉันจะสงเคราะห์ ให้แกเอง เออ นี่แก ก็เห็นแกเหงา ฉันก็เลย ไม่เบียดเบียนอะไรแกมาก แต่แค่อยากจะยั่วโมโห หน่อย แกคิดบ้าอะไรของแกอยู่ปะ ว้าวมันสวยจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย แก ใช่ ฉันรู้ มันไม่สวยอะไรมาก แกนี่ต้องชำระเหรอ งั้นก็เชิญมาชำระได้เลยที่แกออกมาได้